บรรยากาศรอบๆ อันนี้เป็นเส้นทางไปบ้านโศกหมูนะคะเด้อ มันมีเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยนะ เป็นไร่ เขาเฮ็ดไฮ่มันไฮ่อ้อยกันเต็มพุ้นค่ะ ไฮ่มัน เส้นทางนี้บ่เหงาค่ะ รถเที่ยวตลอด อันนั้นกะ ที่เห็นป่าอยู่นั่นก็เป็นบ้านโศกหมูแล้วค่ะ ป่าอยู่พู้นเป็นบ้านโศกหมูแล้วค่ะ ทางฝ่ายนั่นก็เป็นป่ามันเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไฮ่มัน อันนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสา ยังจ้า ไป ยายสิพาไปเบิ่งสา จะพาไปเบิ่งสา สาอยู่พู้น ยายยังบ่ไปเบิ่งสาเลย จ้า พุ้นน่ะ โห หก เอากะค่าเฮ็ดแต่โรงหมูเนาะ เฮ็ดแต่คอก ใช้เวลาเฮ็ดก็อยู่หลายเดือนอยู่นี่ คอกเสร็จก็ต่อเฮือนอีก อ่ะ ย่างผ่ากลางดูโลดนี่ลูก ย่างผ่ากลาง คอกก็นี่ติดฟืนไฟเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิ โอ้ ยังบ่ติดประตูตัวนี้ลูก อ๋อ เหลือเชื่อมประตู ประตูก็แสดงว่าเพิ่งยกมา อ๋อ ยังบ่เชื่อม อันนี้ก็คอกหนึ่งก็จุได้อยู่ประมาณเกือบ 30 ตัวนะคะเนาะ เป็นหม่องพัก บ่ได้เลี้ยงหรอกค่ะ เป็นหม่องพักหมู มาเบิ่งทางข้างสวนยางบัดนี้ ข้างสวนยาง ทางนั่นก็สวนยางค่ะ อันนี้ก็อยากหกอยู่ ปีกายยายเอาบักฮุ่ง เออ บ่แม่น บักพร้าวมาปลูก เกือบ 100 หน่วย บ่เห็นเหลือจักต้นเลย บ่ได้มีเวลามาเบิ่งเนาะ หกหลายคนก็เข้าสวน ตรงนี้ก็เป็น ระวังเด้อลูกเด้อ มันเป็นคุกลูกลูก เดี๋ยวยายสิพาเลยมาเบิ่งสา สาคือสิหกเสียลูก เพิ่นน่ะ เพิ่นก็เฮาก็ตัดให้ อันนั้นก็ลงไปในสาเนาะ โอ้ สาหกลูก ต้องได้ ได้ยินว่าสิขุดลอกสาใหม่ สาหน่วยนี่ก็ประมาณไร่หนึ่ง อันนี้ด้านหลังโรงเรือน ไหนมาเบิ่งตรงนี้ดูลูก ย่างมาเบิ่ง ย่างมาเบิ่งสาดู ยายปลูกบักพร้าวเอาไว้ ตายเบิดเลย ตายคือคนลัก บ่เห็นฮอดหน่วยแห้งหน่วยเน่า ลงไปหั่นก็เป็นสาค่ะ สาก็หน่วยบักใหญ่อยู่ หกอยู่ค่ะ นี่ก็เป็นระบายน้ำ ไปเข้าฮ่มอีกละ แดดฮ้อนลูก พามาเบิ่งสา สาก็หก บ่เห็นหยังซ้ำ ก็ให้เบิ่งโรงเรือนหมูเนาะ เข้ามาคือเก่า ด้านข้างก็สิเป็นระบายน้ำนะคะ ระบายของเสีย ก็เฮ็ดถูกต้องตามเกณฑ์ของปศุสัตว์เนาะ เพิ่นก็มีเกณฑ์ มีเกณฑ์ อันนี้ก็เฮ็ดให้ถูกสุขลักษณะ แล้วก็จะมีบ้านพักหลังหนึ่ง บ้านพักคนงาน มีน้ำ มีไฟ พร้อมซุอย่าง อันนี้ก็พร้อมสิเปิดทำการได้แล้วค่ะ นะคะ ก็พามาเบิง เขาก็มาโดนแล้วล่ะค่ะ บ่ได้มาก็เลยพามาเบิงค่ะ เบิงหม่องที่พักหมูนะคะ ผู้ใดอยากสมัครมาเป็นคนงานอยู่นี่ก็สมัครได้เด้อล่ะเด้อ รับสมัครอยู่ค่ะ ยังบ่ทันมี